คลิปสั้นวันนี้แม่ชอบไอติมอันไหนมากที่สุดในร้านตัวเองเนี่ยชอบอะไรมากที่สุด
เหรอ
เอาอย่างเดียว
เลี้ยงเปล่า
เออเลี้ยงดีไปนะ จริงเหรอ
จริง
อุ้ยแม่ชอบไอติมผีเสื้อเอามามาเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
มันเปรี้ยวๆหวานหวาน
โอ้โห ไอติมผีเสื้อนะอืมมาไหนลอง รีวิวให้น้องๆดูหน่อย
อร่อย นี่ได้สองแท่งด้วยมาโอ้ฝีไม่ออก
โอ้ ผีเสื้อบินหน่อย
ฝีไม่ออก
ผีเสื้อไม่โบยบินเลย <laughs> อ้าว ลองชิม รีวิวให้น้องๆดู
อืมอร่อยมาก
ทำไมถึงชอบอันเนี้ย
เปรี้ยวๆหวานหวาน
ไม่ชอบอันอื่นเหรอ
อันอื่นก็ชอบ
<laughs> แต่ชอบอันนี้สุดเหรอ
แต่ชอบอันนี้สุด
อ๋อ มันแบบเย็นๆอากาศร้อนๆใช่ไหม
มัน เออใช่เย็นๆร้อนๆมีเปรี้ยวๆหวานๆเย็นๆอืมชื่นใจ
มันเหมือนหวานเย็น อื ม นะลองหักหน่อยหักหน่อย
อืมหักไม่ต้องจับนะ
หักหัก
มันแข็ง
มันต้องหักตั้งแต่ในอยู่ในถุงอะ
<laughs> นี่
ไหน เราโชว์เลยโชว์เลยสองแท่ง
อืมแหว่งไปแล้วปีกแหว่งไปแล้ว
โอ้ ไหนไหนดูโอ้บิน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 โอเคไปละ
บินละ อืมแบ่งกันคนละแท่ง
<laughs> ได้มาอันหนึ่ง ได้ติวฟรีทุกคน
ใจร้าย
<laughs> บ๊ายบาย